ครับวันนี้ผมจะได้มานำเสนอเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรม เว็บไซต์นะครับ satang ครับนะครับ หรือว่า satangpro นั่นเองนะครับ ซึ่งเว็บไซต์ satang นะครับ เป็นเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ Ethereum อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งส่วนประกอบของหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ แล้วก็ราคาณปัจจุบันนะครับ ในของเหรียญแต่ละประเภทนั้นๆนะครับ ว่ามีเวลาว่ามีราคาขึ้นลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ที่ราคาเท่าไหร่นะครับ เป็นเงินบาทไทยนะครับ การซื้อขายเหรียญนะครับ ของเว็บไซต์ satang นะครับ สามารถ ซื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปนะครับ ได้จาก App Store Play Store ต่างๆ ได้นะครับ ทำไมถึงต้องเรียก satang นะครับ เพราะ satang นะครับมีระบบเทรดนะครับที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดนะครับ แล้วก็ไวที่สุดเร็วที่สุดนะครับ ในการฝาก ถอนเงิน Exchange นะครับ เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ถอนเหรียญฟรีนะครับ ไม่เสียค่าธรรมเนียม Exchange นะครับ อันดับหนึ่งของโลกนะครับ แล้วก็เป็นผู้บุกเบิกในวงการสกุลเงินดิจิตอลเมื่อปี 2017 นะครับ แล้วก็ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยของข้อมูลในระดับสากลนะครับ ISO 27001 นะครับ ได้รับการรับรองจากกลตด้วยนะครับ มีการคัดกรองเหรียญที่มีคุณภาพเป็นอย่างดีนะครับจำนวน 30 เหรียญนะครับ และจะมี แนวโน้มที่ว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการรับรองเหรียญชนิดนั้นๆนะครับ แล้วก็มีรายการที่ทำการรู้จักในการเทรดคริปโตต่างๆนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่สมัครสมาชิกนะครับ สามารถเข้าไปสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆสมัครสมาชิกเสร็จนะครับ ก็เข้าสู่ระบบนะครับ เข้าสู่ระบบ การใช้งานนะครับ โดยการกรอกอีเมลนะครับ แล้วก็รหัสผ่านเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อให้เรา recheck ในการเข้าสู่ระบบนะครับ เป็นการทดสอบว่าเรามีตัวตนจริงหรือไม่นะครับ เป็น robot หรือไม่นะครับ หลังจากทำการต่อจิ๊กซอว์เสร็จนะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบแบบ 2 ชั้นนะครับ ก็คือเป็น FA2 นะครับ ที่แสดงผ่านแอปมือถือของเรานะครับ เราก็กรอกรหัสที่ FA2 เข้าไป นะครับ ของรหัส satangpro ที่เราเซตไว้กับแอป Google นะครับ ทำการกรอกรหัสนะครับ ในที่นี้ผมกรอกรหัสเข้าไปนะครับ ระบบก็จะทำการล็อกอินให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาในหน้าแรกนะครับ ก็จะแสดงนะครับราคาเหรียญคริปโตล่าสุดนะครับ ว่ามีราคาเหรียญคริปโตราคาเท่าไหร่นะครับ Z นะครับ XCT นะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ USDT อยู่ที่เท่าไหร่ Ethereum อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็BTC อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตลาดของ เหรียญนะครับว่า มีราคาเปลี่ยนแปลงแนวโน้มเท่าไหร่นะครับในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับมีการ ซื้อขายตลอด 24 ชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ ก็จะแสดงรายละเอียด ให้เราเห็นนะครับ ของเหรียญชนิดนั้นๆนะครับ ส่วนแท็บต่อมานะครับก็คือรายการโปรดนะครับเราสามารถนะครับ คลิกที่เครื่องหมายรูป ดาวนะครับของเหรียญที่เราต้องการแสดงรายการโปรดได้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะมาแสดงในแท็บรายการโปรดนะครับ ของเหรียญที่เราเลือกนะครับ เมนูต่อมานะครับเป็นเมนูตลาดนะครับเมนูตลาด เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะครับก็คือหน้าตลาดที่ผมได้อธิบายข้างต้นนะครับแล้วก็เมนูซื้อขายนะครับ เมนูซื้อขายนะครับก็จะแสดงหน้าจอการซื้อขายนะครับณเวลาปัจจุบันนะครับ ส่วนเมนูซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็จะแสดงวอลลุ่มในการซื้อขายณปัจจุบันนะครับเป็นนาทีเป็นวินาที ในเวลานั้นๆนะครับเป็นเวลาปัจจุบันนะครับว่ามีการซื้อขายเข้ามาเท่าไหร่นะครับก็จะแสดงวอลลุ่มในการซื้อขายนะครับ ส่วน ข้อมูลที่เป็นกราฟเทียนนะครับอันนี้ก็จะเป็นณช่วงเวลานะครับในการซื้อขายช่วงเวลานั้นๆนะครับที่กราฟแสดงนะครับหากเพื่อนๆต้องการ นะครับ ให้ ว่าณเวลา1วันนะครับ ตั้งค่าณเวลา1วันนะครับกราฟก็จะแสดงข้อมูลการซื้อขายณเวลา1วันนะครับเท่าไหร่นะครับ หรือ1วีคนะครับก็คือ1สัปดาห์นะครับหรือว่า1เดือนนะครับเพื่อนๆก็สามารถคลิก ดูข้อมูลได้นะครับหรือเพื่อนๆนะครับจะดูเป็นจำนวนนาทีก็ได้นะครับ15นาทีนะครับณช่วงเวลา15นาทีนะครับมีการซื้อขายที่เท่าไหร่นะครับก็จะแสดงข้อมูลขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นชั่วโมงก็ได้นะครับ สามารถเลือกดูได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดนะครับการเปลี่ยนแปลงตลอด24ชั่วโมงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงบวกลบเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ราคาสูงสุดตลอด24ชั่วโมงนะครับก็คือ ราคาซื้อขายนะครับภายใน24ชั่วโมงสูงสุดเท่าไหร่นะครับก็จะแสดง ขึ้นมานะครับราคาต่ำสุดเท่าไหร่24ชั่วโมงนะครับก็จะแสดงขึ้นมานะครับวอลลุ่มการซื้อขายตลอด24ชั่วโมง จำนวน เป็นเงินบาทไทยเท่าไหร่นะครับก็จะแสดงขึ้นมานะครับเพื่อนๆสามารถปรับ เป็นธีมสว่างก็ได้นะครับหรือว่าธีมมืดก็ได้นะครับตามความสะดวกในการใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่ไอคอน ดวงจันทร์ได้เลยนะครับแล้วก็ไอคอนที่เป็น ไอคอนดวงตะวันได้เลยนะครับดวงตะวันก็จะเป็นทีมสว่างนะครับดวงจันทร์ก็เป็นทีมมืดนะครับแล้วแต่ความสะดวกในการใช้งานนะครับ ส่วนเมนูต่อมานะครับ ด้านขวาสุดนะครับก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ เหรียญนั้นๆนะครับที่เราต้องการใช้งานนะครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับการเปลี่ยนแปลงปริมาณนะครับปริมาณนี้น่าจะเป็นปริมาณการซื้อขายนะครับเรียงตามปริมาณการซื้อขายเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสามารถดูได้นะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะครับ น่าจะ ภายใน24ชั่วโมงนะครับ เปลี่ยนแปลงภายใน1วันเท่าไหร่นะครับก็จะแสดงเข้ามานะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ติดลบ 1.76 นะครับหรือว่า 0.05 นะครับ เท่าไหร่ก็จะแสดงขึ้นมานะครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายนะครับ เท่าไหร่ณเวลานั้นๆเท่าไหร่นะครับก็จะแสดงขึ้นมานะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับประวัติการซื้อขายล่าสุดนะครับ อันนี้ก็จะแสดงเป็นลักษณะของเรียลไทม์นะครับ ที่แสดงเป็นนาทีเป็นวินาทีเลยนะครับ วอลุ่มการซื้อขายนะครับเท่าไหร่ก็จะแสดงขึ้นมาตามราคาการซื้อขายนั้นๆนะครับจำนวนเหรียญ ในการซื้อขายนะครับเท่าไหร่ก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ส่วน เมนูการซื้อขายด้านล่างนะครับ ซื้อขายทันทีนะครับเรียกว่า limit order นะครับ ส่วนการซื้อขายนะครับเดี๋ยวผมจะได้มาอธิบายใน EP ต่อไปนะครับ รายการการซื้อขายล่าสุดนะครับหลังจากที่เราทำการซื้อขายนะครับข้อมูลก็จะมาแสดงเมนูด้านล่างนะครับประวัติการซื้อขายล่าสุดนะครับก็คือหลังจากที่เราเปิดออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะครับข้อมูลก็จะมาแสดงด้านล่างนะครับ เมนูต่อมานะครับแบบคลาสสิกนะครับก็คือแบบเวอร์ชั่นเดิมนะครับ ตามแต่เราจะสะดวกการใช้งานนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเวอร์ชันได้นะครับไปยังเวอร์ชัน satangpro เวอร์ชันใหม่นะครับ ก็คือเวอร์ชันที่เราแสดงเมื่อกี้นะครับเมนูต่อมานะครับกระเป๋าสตางค์นะครับหรือว่า Spot Wallet นะครับ เมนูกระเป๋าสตางค์หรือว่า Spot Wallet ตัวนี้นะครับจะแสดง ข้อมูลนะครับออเดอร์ของเรานะครับที่เราทำการผ่านการซื้อขายเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญชนิดต่างๆที่เราทำการซื้อนะครับ ก็จะอยู่ในสต็อกออเดอร์ที่อยู่ในกระเป๋ารูปแบบของ Wallet ของเรานะครับ ส่วนเมนูต่อมานะครับก็คือเงินบาทนะครับเงินบาทที่เราอยู่ในพอร์ตของเรานะครับมีเท่าไหร่นะครับก็จะแสดงขึ้นมา ในส่วนนี้นะครับบัญชีธนาคารนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าเราจะ ผูกกับบัญชีธนาคารไหนนะครับเพื่อนๆก็คลิกที่ปุ่มเพิ่มบัญชีธนาคารใหม่นะครับ แล้วก็เลือกประเภทบัญชีนะครับออมทรัพย์พร้อมเพย์ได้นะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปสมมติว่าผม บัญชีธนาคารนะครับ เลือกธนาคารที่เพื่อนๆต้องการ จะผูกธนาคารสมมติว่ากสิกรนะครับแล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีนะครับแล้วก็ชื่อบัญชีนะครับที่เป็นชื่อเราเข้าไปนะครับแล้วก็หน้าบุ๊กมาของสมุดบัญชีธนาคารนะครับก็กดสร้างบัญชีธนาคารนะครับหลังจากที่เพื่อนๆกดสร้างปุ๊บนะครับ ข้อมูลนะครับที่เราทำการผูกกับบัญชีธนาคารก็จะแสดงขึ้นมานะครับ ผ่านเมนูนี้นะครับ ก็คือสามารถเพิ่มได้ทั้งที่เป็นบัญชีธนาคาร แล้วก็ในส่วนของพร้อมเพย์ได้นะครับ ต่อมานะครับความปลอดภัยนะครับ หลังจากที่เราทำการ สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถมาตรวจสอบระดับความปลอดภัยของเรานะครับ ว่าระดับความปลอดภัยของเราอยู่ในลำดับไหนนะครับ จะต้องทำการอย่างไรนะครับ ผมขอแนะนำนะครับเพื่อนๆ นะครับ ว่า ความปลอดภัยนะครับ ถือว่าเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ ในการเข้าไปเทรดเหรียญดิจิตอลนะครับ ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปติดตั้ง Google Authentication นะครับ เพื่อตรวจสอบนะครับข้อมูลในการเข้าใช้งานระบบนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ในการใช้งานนะครับ ในการโจรกรรมทางข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ถือได้ว่าเป็นอย่างดีนะครับ ในการเข้าใช้งานระบบนะครับ เมนูต่อมานะครับ Reward Center นะครับ Reward Center ตัวนี้นะครับ เรารับสิทธิ์โปรโมชั่นนะครับ ขึ้นอยู่กับ แพ็กเกจนะครับ หรือว่าโปรโมชั่นของ satang นะครับ ที่เรา จะได้นะครับ ในการเข้ามาใช้งานตัวนี้นะครับ ส่วนเมนูการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าพื้นฐานนะครับ ตั้งค่าต่างๆนะครับ การระบุการยืนยันตัวตนต่างๆนะครับ การจัดการ API นะครับ การจัดการ API ตรงนี้มันเป็น ในส่วนของ ขั้นสูงนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายใน EP ต่อไปก็แล้วกันนะครับ ส่วนมานะครับ การแนะนำเพื่อนนะครับ การแนะนำเพื่อนเข้ามาสมัครนะครับ ในการใช้งานต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะได้มาอธิบายใน EP ต่อไปก็แล้วกันนะครับ ต่อมานะครับรายการซื้อขายนะครับ หรือว่า Spot Order นะครับ Spot Order นะครับ จะแสดงการซื้อขายปัจจุบันนะครับ เราสามารถ เลือก คู่เงินนะครับ แล้วก็ ฝั่งซื้อฝั่งขายนะครับ ระหว่างเริ่มต้นสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับ ข้อมูลก็จะแสดง การซื้อขายขึ้นมานะครับ ที่เราทำการซื้อขาย เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประวัติการซื้อขายนะครับ ต่างๆ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ประวัติการเทรดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ประวัติต่างๆนะครับ ที่เราทำการซื้อขายนะครับ ส่วนต่อมานะครับที่เป็นเครื่องหมายรูปคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ว่าเราอยู่ในยืนยันตัวตนอยู่ในระดับไหนนะครับ VIP เท่าไหร่นะครับ ก็จะแสดงเมนูนี้ความปลอดภัยการยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเมนูย่อยมาอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับการใช้งานเว็บไซต์ satang นะครับ เว็บไซต์เทรดเหรียญดิจิตอลนะครับ สำหรับ EP ที่ 1 EP นี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ต้องการสมัครใช้งานเกี่ยวกับ satangpro นะครับ สามารถสมัคร ได้ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ EP นี้นะครับ มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ